สำหรับละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจกำลังจะออกอากาศในวันที่ 26 มิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้ ดังนั้นนะคะนางเอกสาวทิสาวริธิสาเลยขออุ่นเครื่องความฟิน ลงภาพคู่กับคู่จิ้นอย่างมิกทองระยะ ให้โยนความหวานกันสักหน่อยนะคะ ด้วยทิสาแคปชั่นใต้ภาพไว้ว่า เอาเป็นว่าขอฝากสายเลือดสองหัวใจ 26 มิถุนายนนี้ตอนแรกแล้วนะคะทำไมหารูปคู่ตอนถ่ายละครยากจังเลยฮะ #สายเลือดสองหัวใจ